นี่ครับโอ้โห
ได้น้ำเนี่ย
แรงไหมสมชายลงไปทดสอบแล้วแรงมากไหม
แรงเกือบสองกับคนอ่ะ
โอ้โห
นี่นะปล่อยสองข้าง
อย่างนี้มานั่งเล่นได้เลยนะ
ที่เมื่อวานเรามาเนี่ยยังไม่เห็นไอ้นั่นเลยเห็นบ่าเขาดูด
เร็วเร็ว
เลยนะ
ใช่แพ เมื่อวานนี้เรามานะฮะยังไม่เดินเครื่องเลยพอวันนี้เริ่มแล้วนะฮะอันนี้เดินเครื่องแล้วเพราะว่า วันนี้คงจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะเพราะเมื่อวานนี้เพิ่งจะแต่งอะไรสักอย่างนะพอเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยมากฮะเนี่ยนะนั่นเป็นทิวเขาเทือกเขาเขียวนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาเขียว สวยมากฮะสวยมากแหมเชียร์จริงเลยใช่ไอ้คนดูบอกเห็นจะสวยเลย <laughs> แต่ผมว่าสวยครับ นี่ฮะโอ้โหดูแล้วกันครับ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นน้ำอีกครั้งบางคนติดใจเอ๊ะกี่นี้ฉากหรือเปล่าของจริงไหมของจริงครับโน่นน้ำแรงๆเลยนะฮะอันนี้ที่เสือชายเพิ่งจะลงไปให้ดูนะฮะ ไหลไปจากนู่นแล้วฮะ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ ไปลงลอดสะพานที่เราลอดมาสักครู่เนี่ยนะฮะ โน่นฮะ สวยมากฮะอันนี้สมชายย้อนไปนะครับเดี๋ยวจะงงทิศทาง นี่นะครับวิวทิวทัศน์ที่นี่ อากาศสุดยอดครับเพราะตอนนี้หยุดโม่หินด้วยไม่มีฝุ่นนี่ต้องมากันเลยฮะ